กางเกงขายาวเกินไปอย่าเพิ่งตัด ให้ทำตามวิธีนี้ ขากางเกงจะสั้นลงทันที สวัสดีค่ะ วันนี้ Jayhiw จะมาบอกวิธีทำให้ขากางเกงสั้นลง โดยที่เราไม่ต้องตัดทิ้งนำมาฝากกันทั้งหมด 2 วิธีนะคะ ซึ่งทำง่ายมากๆ จะทำยังไง เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ มีใครไหมคะที่เคยซื้อกางเกงมาแล้ว เมื่อลองใส่ดูก็รู้สึกว่าขากางเกงนั้นยาวเกินไป อยากจะตัดออกสัก 3-4 นิ้ว เพื่อให้เหมาะกับรูปร่างของเรา แต่ก็ไม่อยากเสียเงินไปจ้างช่างตัดออก ก็ให้มาทำตามวิธีนี้ได้เลยค่ะ อันดับแรกก็ให้เพื่อนๆพับขากางเกงขึ้นมาตามรูป ใครอยากจะให้ขากางเกงสั้นลง 3 นิ้ว หรือ 4 นิ้ว เพื่อนๆก็พับขึ้นมาตามต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำเข็มมาเย็บตามรอยตะเข็บเดิมค่ะ ให้นำเข็มสอดเข้าไปในกางเกงตามรอยตะเข็บเดิมเลย จากนั้นก็ดึงออกมา ในการเย็บ Jayhiw จะเย็บแบบเดินหน้า 4 มิลและถอยหลัง 4 มิลค่ะ หากเพื่อนๆไม่ถนัดวิธีนี้ ก็สามารถเย็บตามวิธีที่เราถนัดได้เลยค่ะ ในขั้นตอนการเย็บนี้ก็ง่ายมากๆค่ะ แค่เย็บตามรอยเดิม สำหรับใครที่จะไปทำที่บ้าน แนะนำให้เพื่อนๆใช้สีด้ายเหมือนสีเดิมนะคะ สีเดิมในคลิปนี้คือสีทองค่ะ ก็ให้เพื่อนๆใช้สีทอง แต่ว่า Jayhiw ใช้เป็นด้ายสีขาว เพื่อให้ทุกคนได้มองเห็นได้ชัดเจนค่ะ ให้เพื่อนๆเย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทั้งหมดรอบขากางเกงเลยค่ะ เมื่อเย็บด้านหน้าเสร็จแล้วก็ให้กลับด้านค่ะ แล้วเย็บตามแนวตะเข็บเดิม ตามแนวตะเข็บสีทองค่ะ เย็บทับลงไปได้เลยค่ะ ตอนนี้ Jayhiw ก็เย็บครบรอบขากางเกงแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆผูกปมด้ายให้เรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเราจะมากลับด้านขากางเกงกันค่ะ ให้กลับด้านขากางเกงที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อย กลับด้านให้ไปอยู่ด้านในค่ะ เราก็จะได้กางเกงขายาวที่สั้นลงแล้วค่ะ แบบนี้เลย ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ หากเพื่อนๆใช้ด้ายที่เป็นสีเดียวกับสีเดิม ก็จะสวยกว่านี้ค่ะ เพียงเท่านี้ขากางเกงของเราก็สั้นลงแล้วค่ะ ไม่ต้องเสียเงินไปจ้างช่าง และก็ประหยัดเงินด้วยค่ะ สามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆเลย และเดี๋ยว Jayhiw ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เป็นวิธีที่2ที่ทำให้ขากางเกงสั้นลงโดยที่เราไม่ต้องตัดค่ะ วิธีที่2นี้ก็ง่ายมากๆเช่นเดียวกันค่ะ ให้เรากะขนาดระดับขากางเกงที่เราต้องการ อยากจะให้สั้นลง 3 นิ้วหรือ 4 นิ้วก็ให้เพื่อนๆพับเข้าด้านในแบบนี้ค่ะ พับให้เท่ากันนะคะ เมื่อพับเท่ากันดีแล้ว ก็นำฝ่ามือมารีดขากางเกงให้แบนลงค่ะ รีดให้เรียบๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำขากางเกงทั้งสองข้าง มาวางให้เสมอเท่ากัน เราจะเย็บตะเข็บให้มีความเสมอเท่ากันสองด้าน ก็ต้องนำขากางเกงสองข้างมาวัดกันก่อนค่ะ จากนั้นเพื่อไม่ให้การเย็บคลาดเคลื่อน เราก็จะนำสกอตเทปใสมาติดเอาไว้ค่ะ ติดในระดับเดียวกับตะเข็บของขากางเกงอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการเย็บตามรอยสกอตเทปค่ะ และเมื่อเย็บเสร็จ ตะเข็บของขากางเกงสองข้างก็จะมีความเสมอเท่ากันค่ะ จะไม่สูงข้างต่ำข้าง จะอยู่ในระดับเดียวกันเลยค่ะ ในการเย็บนี้ก็ง่ายมากๆค่ะ แค่สอดเข็มเข้าด้านใน จากนั้นก็ดึงออกมา วิธีที่2นี้ การเย็บจะเป็นแบบเดินหน้า 4 มิล และถอยหลัง 2 มิลค่ะ หากเพื่อนๆไม่ถนัดวิธีนี้ เพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีการเย็บที่ตัวเองถนัดได้เลยนะคะ เย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบรอบขากางเกงเลยค่ะ เมื่อเย็บเสร็จเราก็จะได้รอยตะเข็บที่อยู่ในระดับเดียวกันทั้งหมดค่ะ ทำง่ายมากๆเลย แถมสวยด้วยนะคะ ใครที่ทำเองที่บ้านให้ใช้เป็นด้ายสีเดิมนะคะ สีเดิมของ Jayhiw ก็คือสีทองค่ะ แต่ในวิธีที่2นี้ Jayhiw ก็ยังคงใช้ด้ายสีขาว เพื่อให้เพื่อนๆได้มองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็เห็นความแตกต่างระหว่างสีเส้นด้ายค่ะ ให้เพื่อนๆเย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบรอบขากางเกงเลยค่ะ เมื่อเย็บเสร็จก็ผูกปมให้เรียบร้อยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เพื่อความรวดเร็ว Jayhiw ก็จะเย็บให้ดูเพียงแค่ด้านหน้าค่ะ แต่สำหรับเพื่อนๆก็เย็บต่อไปเรื่อยๆ จนครบทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้ Jayhiw ก็เย็บช่วงด้านหน้าของขากางเกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว Jayhiw จะมาดึงสกอตเทปออกให้ดูค่ะ ว่าถ้าเราดึงสกอตเทปออกแล้ว เราจะได้ตะเข็บอยู่แนวระดับเดียวกันไหม Jayhiw จะให้ดูนะคะว่าการเย็บตามรอยสกอตเทปนั้นง่ายมากๆ แถมเรียบร้อยด้วย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านในด้วยค่ะ ว่าการเย็บด้านในก็สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ และก็เรียบร้อยเหมือนกันเลย ขาตะเข็บสองข้างก็มีความเท่ากันด้วยนะคะ ตะเข็บข้างซ้ายและข้างขวา ระยะห่างความสูงเท่ากันเลยค่ะ ดึงสกอตเทปออกได้เลยค่ะ หากใช้ด้ายที่เป็นด้ายสีทองเหมือนขากางเกงอีกด้านหนึ่ง ก็จะทำให้สวยมากยิ่งขึ้นค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำให้ขากางเกงสั้นลงได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องตัดทิ้งเลยค่ะ หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรักไปทำตามกันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยค่ะ จะทำวันไหนจะได้หาช่องเจ๊หิวเจอจ้า วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจ๊หิวจะเทียบให้ดูค่ะ ว่าระดับแนวตะเข็บเรียบเสมอเท่ากันเลยค่ะ